เฮ็ดตอนใหญ่ๆแบบนี้แหละ
อืม หึ ต้นใหญ่แบบนี้เลยวะห่อห่อต้นใหญ่แบบนี้เลย
ว่า ว่า ตอนใหญ่แบบนี้
อ๋อ ครับ บรรยากาศริมทางที่ซำเหนือ หนาวหนาว
หนาวหึงโน่ซำเหนือนี่นะ
ฮะ
แค่ป้อม
แช่ป้อม
เออ
เป็นเป็นเป็นภาษา
เป็นภาษาซำเหนือ
เป็นภาษาซำเหนือเนาะ
เออ
แช่ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซำเหนือครับ วันนี้เรามา บ้านน้องตุ๊กสาวลาวซำเหนือครับ ตอนนี้ มาเยี่ยมบ้าน น้องตุ๊กสาวลาวซำเหนือ ครับ มาเจอน้องตุ๊กกำลัง ทำอะไรเอ่ยเห็ดอย่างนอ
สบายดี
อืมครับน้องตุ๊ก
ยินดีต้อนรับเนาะ <laughs> จู
<laughs> โดย
มาสาวลาวซำเหนือ
เอ่อ
นี่กำลังเฮ็ดอัน เฮ็ดข้าวต้มขาย
อ๋อ
เฮ็ดข้าวต้มมันงานกุดเด้กุดจีน
อ๋องานกุดจีนเนาะ
แม่น
อ๋อน้องตุ๊กเฮ็ดขายประจำบ่เนี่ย
เฮ็ดขายทุกปี
ขายทุกปีเนาะ อ๋อ
ปีหนึงประมาณสองหรือสามเทื่อ
อืม
เอาแต่แม่มัน <laughs> เอาแต่แม่ของฉันมาค่ะ
<laughs> นี่ครับแม่ของน้องตุ๊ก สบายดีแม่
สบายดี
<laughs> อันนี้เป็นเป็นใส่มันหวะหรือยัง
อันนี้เป็นมะถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
ถั่วเขียว
ถั่วเออ
ถั่ว มะถั่วเขียวนั่นแหละ
ถั่วเขียวเนาะถั่วเขียวสีเหลือง <laughs> ถั่วเขียว
เออ สีอันนั้นในมันสีเหลือง
ไอ้มันสีเหลืองเลยมันสีถั่วเหลือง
ได้มันสีเหลือง <laughs> อันนี้ เฮ็ดเป็นไอ้ใส่มันหวะเป็นใส่เนาะ
เป็นใส่มัน เป็นใส่มัน
อ๋อ ใส่มีอย่างแน่แม่ใส่อย่างแน่
มี มีสีหมู
ซีนหมู
แล้วก็มีมะพริกไทย
มีพริกไทย เนาะ มีอย่างอีกบ่
เมืดใส่มันละเออ
หมดแล้วเนาะ <laughs> ครับ นี่ครับวิธีการน้องตุ๊กก็กำลังซาวข้าวอยู่ บ้านเขาเอิ้นซาวข้าวบ่ เอิ้นคือกันบ่
แม่ เจ้าเขา
ซาวข้าว อืม
บ้านน้องตึกเอิ้นเจ้าเขา
ซาวข้าว
มื้อนี้เรามีนัดกันเนาะว่าเราจะไปเที่ยวเวียงไซ
นะครับ ใส่แล้ววันนี้
แต่ว่าน้องตุ๊กกำลังเจ้าเขาอยู่เดี๋ยวเจ้าเขาแล้วตอนนี้เราจะออกไป
เออฮะ มาก่อนมาทันน้องตุ๊กกำลัง ซาวข้าวดีครับ อันนี้เป็นเป็นข้าวเหนียวเนาะเห็ดข้าวต้มข้าวเหนียว
แม่นเอาอันเขาเขาไก่น้อยเขาเหนียวไก่น้อย
อ๋ออันนี้หวาข้าวไก่น้อย
แม่นแหละ
อืม
เขาไก่น้อยเฮ็ด จึงหอมจึงแซ่บ
อืม เม็ดมันจะเป็นเอ่อ
เอาเม็ดน้อยๆแม่นบ่
เม็ดน้อยๆกลมๆบ่ บ่เลี้ยวยาวเนาะ
แม่นมันบ่เรียวยาว
สั้นๆเม็ดสั้นๆ
สั้นๆคือเจ้าของเฮือนเลยล่ะ <laughs> ตุยปลอมไป
<laughs>
<laughs> อ่าเนี่ย
นี่ครับ จืด
มา
อ่า
ปิดกล่องแล้ววะ
ยัง
แม่ห้ามเถอะนะ
<laughs> อ่า
จะจะใส่
ถามซะเอาเลย
เออ
นี่ครับ
ไอพี่ช่วย
จืด ว่าไง
เออมาเลย
ข้างล่าง
เออ
ครับ
เดี๋ยวให้แม่ให้ต่อ
โอเค
เปลี่ยนเครื่องมาเด้อ
อ่าให้น้องตุ๊กเปลี่ยนเครื่องก่อนครับ วันนี้เราจะพากันไปเที่ยวที่เวียงไซน้องตุ๊กจะพาไป ที่เวียงไซครับ อันนี้ มักเห็ดใส่วะแม่
มักอันใส่ข้าวต้ม
อืม เขาใส่อย่างนี้
ใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่พริกไทย
อืม
อันนี้พริกไทย
หมัก พอหมักแล้วพอมันเป็นแล้วเขาเขาจังค่อยมาตัด
เออตักห่ออันนั้นตัดแล้วดิ เฮ็ดตอนใหญ่ๆแบบนี้แหละ
อืม หึ ต้นใหญ่แบบนี้เลยวะห่อห่อต้นใหญ่แบบนี้เลย
ว่า ว่า ตอนใหญ่แล้วนี่
อ๋อ
เพราะว่าเราใส่หน่วยหน่วยใหญ่เด้
อืม
เห็นหน่วยใหญ่ๆบัดตอนกลับมาจั่งค่อยเบิ่งเด้อ
อืม <laughs> โดย
<laughs>
<laughs> อ่ามันเห็ดตอนนี้นะ อันอันนี้กำลังหนึ่งถั่วเหลืองเนาะ
เออนุ่งทะลวง
อืมครับนี่ครับ อ๋อ หม้อ ไอ เขาเอิ้นหยังไงเอิ้นหวดคือกันบ่
เออเขาเอิ้นให้
ไห้เนาะ
เออให้หนึ่ง
ไห้ไห้หนึ่ง ไห้หนึ่งเข่า
ให้หนึ่งเขา
อ๋อ ที่บ้านเราไม่ค่อยได้เห็นครับนี่เป็น
<laughs> อยู่สำเนือหนึ่งเสื้อให้ใหม่นะนี่มืดละ
เป็นไม้ อืม อยู่บ้านเป็นเป็นไห้ไอเป็นนั่นสารเขาเอิ้นหวดหวดสาร
เออ เออ
นะครับ หม้อหนึ่งที่การ หนึ่ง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  บ่ได้ใส่ซอสใส่หยังเนาะบ่ได้ใส่อืมอ๋อ
บ่บ่ได้ใส่ มีถ้าว่าเราใส่ซอสใส่น่ะมันมันจะสม
อืมโดย
มันจะบ่แซ่บ
โดย นี่ครับก็มีข้าว ก็มี อ่า แม่ใบตองใบตองที่เขาห่อเนี่ยเขาเอิ้นใบตองหยัง
ต้องจริง
ใบตองจริง
เออ เขาเอิ้นต้องจริง
ตองจริงต้นต้นก็เป็นเอิ้นต้นจริงบ่
มันเอิ้นอันต้องจริง
ซื้อซื้อต้นมันอ่ะ
เออ แม่นแหละ
อ๋อ ครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง เอ่อจะไปที่เวียงไซ ครับผมตอนนี้ก็น้องตุ๊ก สาวลาวซำเหนือก็เป็นคนทำทางจะพาเราไปเที่ยวเวียงไซครับ นี่ครับตัวเมืองซำเหนือก็ จะประมาณนี้ตอนนี้เราก็วิ่งเส้นทางออกเอ่อจากซำเหนือมุ่งสู่เวียงไซครับ บ้านเรือนผู้คนก็ จะประมาณนี้ นี่ครับ ในบริเวณ ของตัวเมืองซำเหนือ นี่ครับป้าย นี่ครับหมอกด้านบนเขา นี่ครับบรรยากาศของ บ้านเรือนของตัวเมือง ซำเหนือ แล้วก็เดินทางออกจากซำเหนือ เวียงไซครับ นี่ครับ น้องตุ๊กสาวลาวซำเหนือเป็นคนนำทางพาเราไปในวันนี้ นี่ครับนี่ก็เป็น คิวรถ ส่งโดยสาร สายใต้ ครับบรรยากาศระหว่างทางเส้นทางไป เวียงไซ อันนี้เอิ้นหยังก่อ
มันค่ะ
มันคา เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับ
เนาะค่ะ
นอคาแต่บ่แม่นนอคาเนาะ
แม่นแต่อันนี้มันจะอยู่ในป่าหาจากธรรมศาสตร์
อ๋อ เอาเขาไปเฮ็ดหยังกินก่อนเนาะ
เข้าไปทำมันน้ำพริก
น้ำพริกตำแจ่วเนาะ
ตำแจ่วแล้วอันนี้เนาะขมได้กินปีละครั้ง
ตำแจ่ว เขาก็ กินปีละครั้ง
เนี่ยถ่ายใกล้ๆ
อืม นี่ครับ หน่อขม รสชาติออก ขมๆว่ะ
ขมๆมันหวาน
ขมๆหวาน
แต่ว่าช่วงนี้ยังบ่ขมเทื่อช่วงนี้ยังหวานอยู่
อืม
อืม หนาวหนาวอ่ะเพิ่นมาขายเครื่องอยู่บ่ครับ
แล้วช่วง แล้วช่วง
rồi đó mà đừng cho
ช่วงใด ที่ที่มันเอาจะออกขมๆคือมันหน่อใหญ่หรือว่า
อ๋อช่วงใกล้ช่วงเดือนนี้ไปเนาะมันจะขมเนาะแม่ตู้เนาะ
เออเรือนซี่เดินหากัน
เดือนสี่เดือนห้าเนาะขมเนาะเออ
เออจำคม
อ๋อ นี่ครับส่วนมากก็จะเป็นหน่อขม
ไปหา ไปหามื้อนี้เหรอ
บ่หามือวาง
บ่หาบ่ได้
หามื้อวานมาขายมื้อนี้
หาหมู่บ้าน
อืม หามือว่า
อ๋อ
เขาว่ามื้อนี้มาไปหาเสื้อมาเทมาทำมาขาย
ท่านมาขายเนาะ
สี่โมงเราจังได้มาขาย
อืม
เขาว่าปีนี้เสียโน่นโน่นน่ะบ่ออกปีนี้น่ะ
น้องบ่ออกหลาย
ไปห้ามื้อนึงไปห้ามื้อนึงเราจะส่งโน่
มีคนเด้ปีนี้นะ
บ่ฝนบ่ละฝนบ่นั่นเนาะฝนต้นปีหลายฝนเนาะ
อืม
คนหลายเคยออกหลายวะ
ฝนหลายจึงออกหลายเนาะเนี่ย
อื
จะได้เหรอคนหลายจังออกหลายได้มือคนหลาย
ม
หนาวอ่ะลมเย็นๆ
หนาวหนาวหนาวเย็นเย็นบรรยากาศริมทางครับ อืม <laughs> หนาวหนาว
เมามันว่ะ cái cho nên cho có em mới chỉ cho lo
ว่าเอ้ย อันนี้ใครลงเรือนี่
ừ có một chế
น้องตุ๊กกันนี่ น้องตุ๊กกันนี่อหย่างน้อย
ขิง
ขิงเนาะ
อ่า
อืมขิง ก็มีผักครับ
มาน้องหาให้ พี่ไปนั่งพิงไฟน้ำเพื่อนบ่
ว้าย
<laughs> หนาวเนาะแม่ตูเนาะ
ยังไป
เออ
นี่ครับ บรรยากาศริมทางที่ซำเหนือ หนาวหนาว
หนาวหังโน่ซำเหนือนี่นะ
มื้อนี้หนาวเฮงเนาะเห็นแดดแต่ทิศเดียวเนาะ
นี่หนาวหังโน่
ว่าหนาวก็มีบอก ว่า
มันแบบที่เดียว
โอ้แค่เดียวอ่ะ ครับ นี่ครับ บรรยากาศริมทางผมจะไปเวียงไซ
ไปพี่ พิงพอแล้วค่ะ <laughs> พิงพอแล้วค่ะเดินทางต่อค่ะ <laughs> ไป
โอเคครับ แล้วเดินทางที่
แล้วไปเจอกันอยู่ระหว่างทางที่เวียงไซเนาะ
เวียงไซ ครับ นี่ครับบรรยากาศทางที่เราจะไปเวียงไซ ก็ เป็นหมอกเมฆเป็นปลอยฝนครับ บรรยากาศก็จะ ประมาณนี้ เส้นทางการเดินทางสู่ เอ่อเวียงไซครับ หมอกขาวโพลนเลยทีเดียวครับ เส้นทางสู่เวียงไซก็จะประมาณนี้ครับ เจอกันบนเส้นทางการเดินทางครับ บรรยากาศข้างทาง ที่จะไปเวียงไซก็เป็นดอกคายป่า สีชมพู สีขาวชมพูครับ ก็ ก่อนที่ จะไปดูดอกซากุระ จริงๆที่มาจากญี่ปุ่น ต้นซากุระ ของจริง ก็ดูดอกคายที่ ซำเหนือก่อนครับ ดอกคายที่เกิดตามริมทาง ครับบรรยากาศ เส้นทางที่เราไป เวียงไซ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวห้านา ครับบรรยากาศที่เราไป ก็เป็น หมู่บ้าน ที่มีภูเขาล้อมรอบครับ ภูเขา ครับ ด้านหน้าก็จะเป็น เขาเหมือนกัน ที่ครับด้านขวามือของเราเป็นเขาหินปูนครับ ครับข้างทางก็จะมีขายแตงโม ครับ นี่ครับตรงนี้เห็นชัดเจนครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตลาด ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงขัว น้ำ น้ำน้ำ น้ำหยังน้ำตุกขัวน้ำน้ำนัว
น้ำนัว
น้ำนัวเนาะ
อ่าโดยระวังรถ
น้ำนัว ครับ เรามาถึงขัวน้ำนัว ครับตอนนี้เราก็จะเดินไปดูสะพานเก่า เหมือนว่าตรงตุกสะพานเก่าสะพานเก่าเลยเนาะ
อ่าแม่นเป็นสะพานเก่าแล้วเพิ่นเป็นแบบจุดเช็คอิน
สะพานตัวเก่า อ๋อ
จุดเช็คอินของเมืองเวียงไซ
อ๋อ
พอเมื่อก่อนนี่เพิ่นเสิร์ฟขัวเส้นนี้
อ๋อ
เพิ่นตัดทางใหม่แล้วเพิ่นไปเสิร์ฟขัวพุ่นอ่า
พอเซน อืม
เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นจุดเช็คอิน
จุดเช็คอินขัวน้ำนัว
แหม
เนาะอันนี้
ตาดน้ำนัว
ตาดน้ำนัว
ตาดลงลุ่มนี่ดิ
น้ำ นัว อ๋อตาดลงลุมไปนี้
แม่นแต่ว่ามันยังไกลอยู่
<laughs> อันนี้เป็น
เอ้า เพิ่นเฮ็ดเป็นฝายแบบ
ป่าย อ๋อ ป่ายคนมาถ่ายรูปเนาะถ่ายรูป
แม่นล่ะ แค่ป้อมซำเหนือ
ไปทางนี้
สบายดีซำเหนือ
ฮะ
แค่ป้อม
แช่ป้อม
เออ
เป็นเป็นเป็นภาษา
เป็นภาษาซำเหนือ
เป็นภาษาซำเหนือเนาะ
เออ
แช่ป้อม
หมายถึงสบายดี
อ๋อ
ที่นี่น้ำนัว
<laughs>
จม
นี่ครับ น้ำนัวเป็นสายน้ำนัวอ๋อ สมัยเดี๋ยวเนาะสมัย
น่าจะโดนละได้
เออ สมัยสงครามผลเลยเนาะ
จังว่าเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าเฮาก็เห็นมาโดนละ
อืม <laughs> นี่ครับสะพานเก่าที่เป็นจุดเช็คอินของเอ่อ เวียงไซ
แม่น
อืม นะครับ
น้ำนัว
ขัวน้ำนัว
น้ำใสเนาะพี่เนาะ
ใช่ น้ำใสไหลเย็น อากาศหนาวครับวันนี้ เย็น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 หลาย นี่ครับใครที่มา เอ่อ เวียงไซต้องผ่าน จุดนี้
แม่นผ่านผ่านจุดนี้อยู่แล้ว
ก็ต้องมา เอ่อ เช็คอินที่นี่ครับ สะพานตรงนี้เลิกใช้แล้วแต่ว่า
สะพานเก่า
ก็ใช้เป็นจุดเช็คอินสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของ เวียงไซ
แม่
อืม เอ่อน้ำนวลนี่ไหลไหลไปฮอดใส่ในตุกหูบ่
ไหลไปฮอดพูนฮอดอัน <laughs> บ้านอีหยังก็ไปสู่น้ำมาพู้นน่ะ
เออ
น้ำมามันจะไหลออกไปเวียดนามเด้ อืม
ไหลไหลไปร่วมกันกับน้ำหมาเนาะ
แม่นไหลไปรวมกันกับน้ำมาแล้วก็ไหลออกเวียดนามพู้น
อ๋อ
อืม
นี้อากาศหนาวครับเราอยู่ที่ อ่า สะพานเก่า ก่อนที่จะเข้าเวียงไซครับ
เราจะดังไฟฟิงเนาะ
<laughs> เมืองเวียงไซยินดีต้อนรับครับ เราเข้าสู่เขต เมือง เวียงไซแล้วครับ ข้างหน้าเราก็เป็นน้องตุ๊กสาวเราซำเหนือครับ วันนี้นำทาง เอ่อเรามาเที่ยวเมืองเวียงไซครับ